สิ่งนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่เคยเห็นเราใส่ยังบ่เคยเห็นเราถือเนาะผมก็เลยสิมอบ ให้กับน้องเพิ่นซะเนาะบ่มีว่าซั่นเนาะ
โดย
หรือว่าเงินคำดำแก้ว บ่มีกระทงก็ใส่พี่น้องเอ้ยเอาเก็บใส่กระโปรงกระเป๋าเอาใส่ นี่โอ้ใส่โทรศัพท์พอดีเลยนี่เนาะ
พุ่น
จักหน่อย
ฮอ ดหาหน่วยพุ่น
เออ
บุญเอ้ย
โดยบ่เป็นหยังเอามากิน
และก็อีแม่ และก็เอื้อย
เอิ้นอ้ายนี่ลูกเด้อ
เอ้ยหนักอะไรเขา
โดยลูก พอไปเก็บเสื้อผ้าก็เด้ออยู่ฐานนี่เด้อ อยู่ฐานนี่เด้อ
เมื่อก่อนเด้อแม่ตุ้ยเอ้ย
บ่เห็นตากเนาะ
แม่นเอาเบิดแล้วบ่
บ่เห็นเจ้าตากส่งในเลย
ข่อยบ่เคยตาก
เฮ็ดได้ซะ
วิดวิดวิดแล้วใส่เลย
เออเออ
โอ้โห
โอ้สูตรข่อยตะกี้เด้ขอบมุกขอบใจแม่เพิ่นหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
เนาะ โดย บ่าวเคยหลา1 2 3 4 5 6 7เนาะบ่าวเคยหลา700,000คือกันเนาะ โอ้ยอากาศมื้อนี้คือเย็นว่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เสียงลมพัดใบไม้บึมบั่มบึมบั่มอยู่พี่น้องแดดแห้งลีมือน้องศรเพิ่นสิเมื่อนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาหลังจากได้ ผูกคอต่อแขนเนาะทางลูกชายหล่าของแม่ตุ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะได้รับ ผูกคอต่อแขนเป็นลูกหักแล้วเนาะตอนนี้ก็ สิมาเก็บข้าวเก็บของก็ได้บัดเดินทางก็เด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนจะเดินทางเนาะบุญก็เห็นทั้งน้องเพิ่นบ่มี สิ่งนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่เคยเห็นเราใส่ยังบ่เคยเห็นเราถือเนาะบุญก็เลยสิมอบ ให้กับน้องเพิ่นซะเนาะ เป็นของบ่บุญเองนี่แหละเนาะแต่ว่ายังบ่ได้ใช้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อก่อนจะเข้ารับชมคลิปนี้ ขอกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุผู้สุคนสบายดี FC ผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกท่านเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันพี่น้องเอ้ย เอาเนาะน้องศรเอ้ยมาพี่มาพี่น้องชาย มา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 ตะกูอยู่พี่ เอา สบายดีป่าลุงนะ
สวัสดีป้าลุง
มาอยู่พี่ซิวแตกป่ะดิเนาะ
อืม
<laughs> ใกล้สิเมื่อแล้วมายิบไปลักยิกซิวผู้เดียวบ่โอ้ยเนาะ
เออ
เอาเนาะ ก่อนสิเดินทาง เห็นเจ้าบ่มีใส่ แนวอุปกรณ์ ว่าสบู่สมัน
โดย โดย
เสื้อผ้าหน้าแพร
โดย
กางเกงใน
โดย
<coughs> บ่มีว่าซั่นเนาะ
โดย
หรือว่าเงินคำดำแก้ว บ่มีกระทงก็ใส่พี่น้องเอ้ย บุญสิมอบสิ่งๆให้
โดย กระเป๋า
อิหยังจ้ะบ่ฮะ
กระเป๋า
กระเป๋าบ่ อ๋อ เอา ลองเปิดเบิ่ง กระเป๋าสิ
ว้า
ฮะ
คักใหญ่นี่
คักบ่
อืม
นี่ ดูว่าเป็นแบบใดแน่พี่น้องเนาะเป็น จั่งใดสะพายแอวบ่
คัดแอว
คาดแอวแบบนี้บ่
อ่า
แบบนี้บ่ นี่บ่ หรือว่าเบี่ยงบ่ายก็ได้เนาะ
แบบนั้น อืม
อ๋อ
รูดสายมันออกมันดิ
ฮะ
สายมัน
นี่
รูดแล้วไหม
เอ้า <laughs> ยังไม่เด้อเลยนี่ มีหยังนี่เนาะ โอ้ใส่ หลายอย่างเลยเนาะแข็งช้ำนี่เนาะ
อืม อืม
ใส่เงินนี่เด้อ ใส่เงิน
ใส่เลยค่ะใส่เลย
งามเด้
งามบ่
อืม
บุญเอาให้เด้อ ยังบ่ได้ใส่ยังบ่ได้แกะเลยพี่น้อง
โดยข อบใจ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง หิวก็ได้นี่เนาะ
เต็มกระเป๋านี่พอแห้ง
ใส่เงินใส่คำ
โอ้มีบัญชีซะด้วย
บ่ ของบริษัทกระเป๋าเพิ่น สภาพเบียงข้างก็ได้เนาะ
โดย
ก็ได้ ก็ได้ใช่ สบายใส่โทรศัพท์เนาะ
อืม
ใส่โทรศัพท์ใส่เวลาไปไร่ไปสวนเนาะ
โดย
ใส่โทรศัพท์ใส่เงินพี่น้องเอ้ย ไปไร่ไปสวนไปป่าไปดงบ่เอาเงินไปก็ยากเขาสิปล้นเนาะ
โดย
เอาไปเพื่อนบัดยังคนรักบัด
ไปเฮือนก็ย้านคนลักบาดนี่พี่น้องเอ้ย สิไปเปิดบัญชีผัดบ่มี สำมะโนบ่
บ่มี
สำมะโนก็บ่มี
บ่มี
โอ้
โอ้ยฝากบัญชีจังสิมีเงินมาแต่ไส
เอ้า นี่แหละคือว่าบุญให้ผู้ละมื้อละ5มื้อละ10เก็บไว้ล่ะ
เป่าไงเหลื่อมมากเนาะ เป่าไว้เป่านี่
เป๋าใหญ่
แก่นเงินแก่นให้เป่านี่
มันแก่นแล้วในเงินตัวนี้
<laughs> เป่านี่มาจากประเทศนอกเลยเป่านี่บ่มีในตลาดเฮานี่
แต่นี่
คักเด้อ
แกะกล่องมาจาก
แข็งอีกตัวนี้
อย่างดี แกะกล่องออกมาเพื่อก่อนนี่ก็
กันน้ำไหม
เบ่งตลอด
กันน้ำ กันฝน
โอ้กันน้ำกันฝนอีกแล้ว ใส่โทรศัพท์อย่างเรียบร้อย
ใส่โทรศัพท์
บ่มีเปียก ตกมาแข่งเฉย
<laughs> ไปซะเนาะไปหาเก็บข้าวเก็บของได้บัดนี้เนาะทางแม่น้องนิว
โดย
เตรียมได้บัดนี้ทางลุงเพิ่นก็โทรนำล่ะเนาะ
โดย
เตรียมข้าวเตรียมของ
ไปเกมข่าวเกมคองไปไหน
ไป เดี๋ยวลุงเด้อ
ไปวางไรบัดนี้เป็นเนื้อ
เดินทางได้บัดนี้เนาะฝากทางลุงแล้วบัดนี้อยู่
ไปทางไหนแล้วบัดเนาะ
เบิ่งแยงทางนี้หน่อยเด้อ
เออ
โดย
แล้วแล้วบ่เจ้าดำนา
เมื่อแล้วเด้อลุง
แล้วแล้ว
เมื่อแล้วเด้อป้าเมื่อแล้วเด้อเอ้ย
อันไปแล้ว กันทันลำแล้วไปแล้ว
โอ้ บ่แม่ที่ไผสิปะ แม่ตุ้ย
แม่ ลืมรอบ
ไปเอาเสื้อ
เมื่อเด้อแม่ตุ้ยเด้อ
เดี๋ยว
ได้แล้ว
<laughs> เก็บเอา เข้าเครื่อง บอกบนอยู่บนนอนในเมื่อก็ได้บนอยู่บนนอน <laughs> นอนอยู่นี่พี่น้องสองไอ้น้องเพิ่น
อุ้ย
ลมแห้งเนาะ
อืม
เอาเก็บใส่กระโปรงกระเป๋าเอาใส่ นี่โอ้ใส่โทรศัพท์พอดีเลยนี่เนาะ
อืม
ให้ส่งสักแบต เงินคำน้ำแก้วยัดใส่ เสื้อผ้า ใส่เราเสื้อบอจันให้สองตัวป่ะ
โดย
อย่าลืมเด้อสิกันยาวเอาเลย
โดย
ใส่อยู่พุ่นละ นี่ป่ะ
โดย
ครบแล้ว
ขอบ
ไป จะขึ้นซาเล้งเข่าซาน เสื้อผ้าหน้าแพร
ได้เดี๋ยวลืมกลับมาใหม่
เมื่อ
นะ ซาเล้ง
เมื่อก่อนเด้อแม่เด้อ โดย
เข่าได้เข่าซานอยู่พู ม่วงได้ขึ้นไปม่วงแน่
นี่เว้ยถ้าเอาในแกงเฮ็ดไปให้ป้าลูก แกงเฮ็ดก็
เนี่ยถอยเอาถอยซาเล้งมา
ถอยสเล็ง
เอาเข่า
นิ้วสิไปเนี้ยน่ะ
เลยมาเลย พาแม่กระเป๋า
โอ้ย
เนี่ย
ถึกไหม
กระเป๋าพาไหมพาเซเพียงบ่ายรถ
สี่ร้อยมันมาพุ่นว่าเฮ้ยเจ้ามีเงินแล้วไปหาอ้าย มีเงินช่างเงินบ่มีจะเก็บ
งานบ้านบ่ อู้ไข่
โอ้ไข่ไก่
ไข่
ตัวหนึ่งอู้ลายเด้
ฮะ
ลายเด้ไข่มัน
มีบ่
พุ่น ฮ
จักหน่อย
อดหาหน่วยพุ่น
เออ ค่อยๆ
ขอบใจหลายๆเด้อที่มาพากข้าวให้เด้อบ่าวบุญเอ้ย
โดยเป็นหยังมากิน
และก็อีแม่ และก็เอื้อย
เอิ้นอ้ายพี่บัดนี้
โอ้ยหนักอีหลีข้าวนี่
เขาเชิญบ่าวเนาะ ผูกคอต่อแขนเป็นน้องน้องชายบาด อ้ายบาดเนาะ
โดย
ไอ้บุญอาจารย์ไอ้เพิ่ง
โดย
เอิ้นบ่าวมันคือจัง ห่างเหินจังได๋พี่น้องเนาะ
โดย
ไปซะเนาะเตรียมตัว เข้ากระสอบหนึ่งเนาะ
โดย
สักประมาณได้แล้วประมาณเกือบ50เนาะ
โดยได้ละ50โลบ่ลดแล้วนะ
พี่น้องเนาะเดี๋ยววุ้นเก็บเสื้อผ้ากันแป๊บนึงเนาะรอท่าเพิ่นแหละขึ้นไปทางเฮือนลุงจันทร์เพิ่นกะเปิดร้านรอท่าอยู่
โดย โดย
เนาะทางนั้นก็สิมีหยังเด้ให้เนาะ
โดย
เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งนำกัน เนาะทางน้องศรเนาะ
โดย
เดี๋ยววุ้นไปหาเก็บเสื้อผ้าก่อนเด้อรอท่าก่อนแป๊บนึง
โดย โดย
ไปพี่น้องเอ้ยหาเก็บเสื้อผ้าหน้าแพรก่อน เอาไปเน้อเนาะ
โดย
ม่วงม่วงอยู่เรื่องม่วงเด้อ ไปลูกไป หาเชอร์บ่ ฮะ ไม่ยัง หาเชอร์บ่ ไปบ่ หาเชอร์บ่ไปบ่ ฮะพ่อไปเวียกก่อนลูกเด้อ เด้อ อยู่นำแม่บ่ดื้อเด้อ เห็นบ่ พอไปเวียกก่อนเด้อ พอเวียกไกลแล้วลายมือพอลงมาลูกเด้อพอหาเงินลูกเด้อ โอ้ยลูก พอไปเก็บเสื้อผ้าก่อนเด้ออยู่ฐานนี่เด้อ อยู่ฐานนี่เด้อ อยู่ฐานพอแป๊บนึงเด้อ
ขอกอดนะจากบาทหนึ่ง เอามากอดอายนะกอดอายนะ
ย่านเด้อบัดนี้
เหงือปะวินเนอร์แล้วนี่
ย่านเลย
เนาะวินเนอร์เนาะ เบิ่งอยู่น้ำอายบาทหนึ่ง
แพงนิดหน่อยเลยพี่น้องสอนเนาะ
โอ้ย มา โอ้ยย่าค่อย ต้องย่านบ่ต้องย่านบ่ต้องย่านอาย บ่ต้องย่าน เอาลิ้นก็ลิ้นโทรศัพท์เตรียมแล้ว
ไป
ไป
หิวเอามาให้อ้ายเนี่ยตัวนี้ เปล่า
กระเป๋าเดินทาง
โอ้ผิวก็จะล่มแทน
ลมมันนี่เนาะคือย่ำเกี่ยวเข่าซ้ำเนาะ โอ้ยพี่น้องเลย ไป กระเป๋าเสื้อผ้าพาดขึ้นใส่บ่าทำงานลาลักนะ เออ ของม่วงม่วง
อย่าแล้ว
เฮ้ยเอาไปตุ้ยเตรียมให้เลย ตั้งอยู่นี่ เออบอกไปตุ้ยเลย
เมื่อก่อนเด้อแม่ตุ้ยเอ้ย เมื่อก่อนเด้อพ่อลุงเอ้ย โอ้ยเมื่อก่อนเด้อ
ไปก่อนเด้อไปตุ้ยเด้อ ไปส่งน้องซอสเพิ่นก่อนเด้อ ตรงนี้เอ้ยพอไปก่อนเด้อ โดย
ไปก่อนเด้อน้องนิวเอ้ย
ขอบใจหลาย
เนาะ คือว่าให้อีกมื้อนี้เนาะบ่ย่านนะ
บ่ให้แล้วเสียเจ้าชิมืออะไรก็สิให้สั่งเนาะ เนาะลูกเนาะ
เป็นหนึ่งมาหาแล้วเป็นหนึ่ง
ก็สิให้เนาะลูกเนาะ
สอนไปครับบ่
โอ้ยให้เจ้าแหละครับ หลายคนไหนเนาะน้องสอนเนาะ
<laughs> ไปซะ
อืม
ขึ้น
หลายคนไหนมันรอบนี้
ไปซะพี่น้องเลยเนาะ ไปทำกัน ขับรถขับล่างก่อนบาดเลย
โด
บาดนี้พี่น้องเลย นะ
เบิดแล้วบ่ส่งสรุปสลิปสรุปส่งสลอนซ่อนแซ่นนะ
อืม รถแต่บ่
น้ำหัวน้ำแคหอยยงยิงยางน้ำหมู่นั่นเอาเบิดแล้วบ่
คือบ่เห็นตากเนาะ บ่เห็นจะตากส่งในเลย
ข่อยบ่เคยตาก
เฮ็ดได้ซะ
ใส่เลย
วิดวิดวิดแล้วใส่เลย
เออเออ
โอ้โห
โอ้สูตรข่อยตะกี้ได้น่ะ
ผู้เจ้ากี้
แม่นตะกี้ก็มีส่งสลิปอันเดียว
มันเป็นไง อ่า
อาบน้ำโตนน้ำมาตุบก็
บ่แบบ ใส่แล้วมันเย็นฮะตาก
วิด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 พอนั่นน่ะก็
ตากเออเออ เออ
สะบัดช่องบาทบ่
เออเย็นใส่สบาย
เข้าเลย ก็อับซื่นอยู่หั่นแหละ
เออ
แต่ก็สังข้างขึ้นบ่บัดนี้
แล้วมันเป็นแบบไดผลสุดท้ายมันแบบ
บูดอยู่หั่นแหละ มันก็แห้งอยู่
แห้งอยู่
แห้งอยู่
มันก็แห้งแห้งอะมันก็
ก็สิเฮ็ดให้เราอับ
ล้นเติบแล้วเนาะแห้งก็เนาะ
บ่ได้ดนหมดกลางคืนหนึ่งนั่นก็แห้งเลย
โอ้
มันฮ้อนแต่จักส่งแน่
สมมุติว่าข้อยคุมเบิ่งไอ้ที่นอนมันคือซื่นๆข้อยว่าจะเหี่ยวใส่บ่อนบ่แม่น
<laughs>
เอ้ยพี่น้อง
อ๋อ เดียวกัน
บ่ค่อยเคย
เฮ็ดแบบนี้แหละ
อยู่เฮือนค่อยก็แบบนี้ค่อย
สมัยแต่ยังน้อยตะกี้เอาเลยแบบนี้นะ
พี่น้องเนาะเว้าก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเนาะ
โดยขอโทษขออภัยนำ
เอาก็
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้กำลังกินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้องเนาะทั้งสามกกสามเขยพร้อมด้วยน้องซอนเนาะ
ดีจ้ะ
ได้ร่ำลาทางแม่ตุ้ยเรียบร้อยแล้วเนาะแม่ตุ้ยก็ผูกคอต่อแขนเอาเนาะ
อืม
เป็นลูกฮักลูกแพงว่าซั่น
อืม
ลูกหล่าซะว่าซั่นเนาะ
โดย
มามื้อหน้ามื้อในก็ ขอมาแนะนำช่วยเหลือหรือว่านำสะพานบุญก็บ่มีบ่าวจันบ่าวเพิ่งบ่าวหยังก็ บ่าวบุญก็มาได้ว่าซั่นเนาะมาแวะมาหยังได้เด้อเพราะว่าสิมาเวียกเฉพาะอ้ายอย่างเดียวมาก็มาเฮือนได้โอ้บ่าวบุญบ่อยู่บ่าวจันบ่อยู่
โดย
ก็บ่กล้ามาบ่แม่นน่ะเนาะยังมาหาแม่ตุ้ยอาวินก็คือเก่าเนาะ
โดย
แต่ว่าก็ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นกันเองแล้วบาดเนาะ อ่ะเตรียมพร้อมหมดแล้วเนาะทางลุงจันทร์ก็เรียบร้อยบ่ต้องกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเนาะ
โดย
ร้อย
โดย
ข้าวน้ำซ้ำปลาเอาขึ้นรถล่างเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ
แล้วไปแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาได้พี่น้องกันเนาะก่อนสิเดินทางก็ มื้อนี้เนาะทางบ่าวบุญเองก็มีทางแม่เนาะแม่ใจดีแม่ใจบุญเพิ่นนั่นแหละที่ แม่ทางน้องศรเนาะที่เพิ่นก็ได้ชดช่วยโดยมาตลอดเนาะ
โดย
แล้วก็มีทางแม่ <coughs> แม่ใจดีอีกท่านหนึ่งเนาะเพิ่นอยู่ USA พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้ฝากเงินมา โอ้ทางย่าเพิ่นโทรมาเลย กราบนมัสการย่า อ๋อเฮาน่ะยังอยู่เซโนอยู่แต่ว่าหมู่เฮาสิเข้าไปทางวัดย่าเดี๋ยวโทรบอก บ่าวเชียงเจ้า โดยเดี๋ยวข้าน้อยโทรบอกเพิ่นเด้อ ก็เพิ่นว่าเว้าประมาณบ่ายโมงเพิ่นว่า อ๋อโดยเดี๋ยวข้าน้อยสิโทรบอกเพิ่นเด้อ โดย ข้าน้อยโดย ทางย่าบ้านวัด
ผู้กวาง
ภูกวางบ้านดงสวรรค์พี่น้องเนาะทางบ่าวเชียงเพิ่นสิไปถวายน้ำคือว่า200กว่าแพ็คว่าซั่นเนาะเตรียมจัดการ งานบุญเพิ่นพี่น้องเอ้ย มีทั้งแม่เนาะเขาเรื่องงานต่อพี่น้องเอ้ยมีทั้งแม่ แม่จาก USA แม่มานี่พอเทลลี่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้กับบ่าวบุญ200เหรียญเนาะ100เหรียญน่ะ ไว้เปิดสมทบหรือว่าช่วยสร้างเรือนแอ้มผา
อืม
ให้กับน้องศรเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เป็นพาเซล่าบ่
เป็น เพิ่นว่าแล้วแต่เนาะถ้าเป็นไปได้ก็ จะได้ไม้ดีกว่าผากระจาดนั่นแหละเนาะ
อืม
แต่ว่าแม่เพิ่นก็โอนมา100เหรียญก็คือประมาณ2ล้านกว่าๆเนาะ2ล้านกีบเนาะถ้าเป็นผากระจาดก็จักสิพอหรือว่าจั่งใดเนาะค่าส่งค่าสร้างอีกหั้นนะเนาะ
แม่น
แต่ความคิดของเราก็ถ้าว่าเป็นไปได้เนาะก็อยาก ได้สิ่งดีๆให้น้องเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะ
ฝาไม้สลาแล้วก็ใส่ใบประตูเนาะ
แม่น
ใส่โปร่งเยี่ยมให้น้องเพิ่นพอได้เปิดรับลมยามร้อน
แม่น
คำว่าโอ้ยงามแล้วคำว่าได้แบบนี้เรือนน้องเพิ่น
แล้วก็ แล้วก็ทางแม่เพิ่นก็อยากฝากบอกว่าอยาก ถ้าเป็นไปได้เนาะเพิ่นว่าถ้าเป็นไปได้อยากเฮ็ด หน้าต่างหม้องตารางเรือนเลาน่ะ
ให้มันทะลุนะตารางเรือนเลย
เวลาคนนั่งเล่นอยู่ตารางน่ะบ่ได้เปิดมาเห็นคนนั่งหยังนั่นนะ
<laughs> มันอยากต่ำเลยอยู่ฮะ
แม่นแต่ว่าบอกแม่เพิ่นอยู่มันอยากต่ำ
แม่นเพราะว่าสร้างก่อ
ที่แรก
เอาหยอกไปนอกเด้อเด้อ
ขึ้นแล้วก็มัน ยังน้อยเดียวหนึงยังส่ำนี้ เนาะ เพราะว่าสร้างเพิ่นก่อขึ้นมาเพียงแอวแล้วก็มันขึ้นจาก อันนั้นขึ้นฮอดคือ
มันต้อง
ครับ
มันสิบ่ฮอดแมตรเนาะ
แม่นมันใส่ยันบ่ได้
เพราะหน้าต่างนี่แมตร20เนาะหน้าต่างแมตร20แมตร1แมตร20แต่ว่า
แม่น บ่ฮอดอันนั้นมันสิประมาณ60นี่นะอัน จากบ่งเพิ่นก่อขึ้นไป
บ่ฮอดแมตรซ้ำเนาะเพราะว่าฮอดแมตรยังว่าตั้งหน้าต่างได้เนาะ
พอดีกระเทินพอดีกระเทิน แม่น
ทางเบิ่งพี่น้องขึ้นไปเบิ่งก่อนเนาะบอกแม่เพิ่นบอกว่าถ้าเป็นไปได้ย้านแต่เป็นไปบ่ได้เพราะว่าเราเนื้อที่มันบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
มันต่ำ
แม่นแรกแม่เพิ่นก็งงว่าเอ้อคือบ่ตั้งประตูอยู่ตะลุ่มตะลางมันจั่ง เปิดได้หั้นนะแต่ว่ามันต่ำพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันต่ำ เรือนเราต่ำ
แม่นเลยบ่ได้
ต้องได้ขุดดินลง
โดย
ขุดดินลงแล้วมันก็สิเฮ็ดให้น้ำเข้าเรือนเรา
โดย
ถ้าว่ามันที่นั่น มีแต่ให้เพิ่นเฝ้าทางข้างเอา เนาะ
ถือว่าแจ้งพี่แจ้งน้องแจ้ง FC ทางน้องสอนนำกันเนาะว่าทางน้องสอนเพิ่น มีทางแม่ ใจดีเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเนาะเพิ่นช่วยทางเจ้าเด้อ
โดย โดย
200เอ้ย100เหรียญเนาะ2 ล้านกีบ
โดย โดย
เพื่ออยากปัวแปลงเรือนเจ้าให้มันดีดีกว่าเก่าเนาะ
โดย
ก็ได้ขอบใจแม่เพิ่นหลายๆเนาะ
โดยก็ขอบใจแม่เพิ่นหลายๆ
แล้วก็แม่เพิ่นก็บิแบ่งน้ำใจมาให้สามเคยนำแน่พี่น้องเนาะ100เหรียญหารสามเด้อว่าซั่นเนาะ บ่ฮู้สิตกเท่าใดพี่น้องเอ้ย2,050,000เนาะ หารสาม ตกอยู่680,000เนาะ เดี๋ยวผมก็สิให้ทางลุงกับเพื่อนเคยล่ะเนาะผู้ละ700,000เลยพี่น้องเอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อันนี้ทางลุงก่อนเนาะ จากแม่เพิ่นเนาะ
สาธุเนาะขอบมุกขอบใจแม่เพิ่นหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย บ่าวเคยล่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเนาะบ่าวเคยล่ะ700,000คือกัน
เลย
เนาะ แล้วก็มีอีกแม่ท่านหนึ่งเนาะแม่ที่เคยช่วยน้องศรโดยมาตลอดเนาะเพิ่นก็ซื้อโทรศัพท์เนาะตั้งแต่เฮ็ดเรือนครัวสมทบต่างๆน้ำใน เนาะเพิ่นก็ปีแบ่งให้ทางลุงจันทร์อีก1
โดย
ล้านกีบเพื่อค่าน้ำมันไปเวียกเฮ็ดงานเซโปนนี่แหละเนาะ
อ๋อสาธุพี่น้องเนาะเอาพี่น้องเอ้ยก็ได้แล้วซะเนาะมื้อนี้ขึ้น
โดย
สิได้เอาเงินส่วนนี้แหละพี่น้องเอ้ยเติมน้ำมันเนาะขับเคลื่อนพาน้องศรเพิ่นกลับ สู่ภูมิลำเนาเนาะ
โดย
มาซอยเวียกซอยงานหลายมื้อหลายวันน้องเพิ่นก็คิดฮอดพ่อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นห่วงเรือนเป็นห่วงรั้วห่วงสวนเราแหละพี่น้องบ่ติเราแหละเนาะถ้าว่าอยู่อีกจักมื้อสองมื้อนี่ยันเราให้แท้ๆแล้วบาดนี้ <laughs> แม่นบ่น้องสอน
แม่
แม่โอ้ย
<laughs> สิให้แล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ย
บ่คือนี่บ่ เว้าแฮงสิให้เข้าบาดนี้อาย
เออ บ่ให้ก็อย่าบ่ให้ก็อย่า
แล้วยิ้มแล้วสิให้แล้วเนาะ
โอ้
ยิ้มซื่อเลยเนาะ
ยสิให้แล้วพี่น้อง
บ่เป็นหยังเนาะเมื่อแล้วมื้อนี้เนาะฮอดแล้วเดี๋ยวสิพากันเมื่อเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานน้องเพิ่นให้
เออ
มันสวยมันงามเนาะ
โดย
เห็นทางบ่าวบุญเพิ่นก็มีงบเฮ็ดเปลี่ยนสังกะสงกะสีได้เด้ว่าซั่นเนาะ
แม่นทางแม่เพิ่นแจ้งมาเรื่องสิเฮ็ดโครงหลังคาให้เนาะแต่ว่าแม่เพิ่นบอกว่าให้แล้วเรือนครัวก่อน
โอ้ เอา
โดย
สีแดงแน่เนาะเจ้ามักเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ
สีแดงมันแทงหัวใจ
<laughs>
ເອົາເນາະ ก่อนอื่นก็ทางบ่จันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจเด้อทางแม่ทั้งสองเนาะ
โดยผม โดยขอบใจแม่ใจดีเด้อ
ที่ส่งปัจจิตปัจจัยมาให้ ขอให้แม่จงอยู่ดีมีแฮงเนาะจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขทางกายทางใจเด้อแม่เด้อเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมใจร่างมโนนึกพี่น้องเอ้ยเนาะคิดขึ้นนึกเงินให้ได้เงินนึกทองให้ได้ทองเนาะเงินไหลทองทองไหลมาว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เอาทานมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลงเด้อแม่เด้อเนาะเอาสุขขังพลังมันยืน มันยืนเนาะสาธุเนาะขอบใจหลายๆ
สาธุ
เอาทางลูกก็บ่มีหยังตอบบุญแทนคุณทางแม่เพิ่นเนาะก็มีแต่คำเว้าคำจาแล้วก็คำอวยชัยอวยพรให้แม่อยู่เย็นเป็นสุขเนาะ ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะร้ายบ่ให้พานมารบ่ให้เบียดเด้อแม่เด้อเนาะหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนเด้อเนาะ
โดยสาธุ
สาธุ
สา
เอาฝากน้องศรแหน่เนาะหนึ่งเนาะที่แม่เพิ่นได้โอนเงินมา100เหรียญหรือว่า2 ล้านกีบ จากแม่ มานี่แล้วก็พ่อเทลลี่
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
นบมือขอบใจเพิ่นเด้อ
ขอบใจเด้อขอให้อยู่ดีมีแรงขอให้ความเจ็บอย่าเคยได้ความไข้อย่าเคยมี ขอให้แม่ อยู่ดีมีแรงก็ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
โอ้สาธุเนาะ
สาธุเนาะ เนาะสะพานบุญ
เดี๋ยวพวกอ้ายนี่แหละเนาะสิได้พา
โดย แม่
จัดการเฮ็ดอันเฮือนซานให้
โดย
โดย
มันงาม
โดย
จะว่าเฮือนแล้วนี่จะว่าเอาเมียให้มันจักเนาะ เบิ่งคักแล้วนี่
แม่นว่าจั่งซั้น
เมียก็อย่าลืมพวกอ้ายเลยเด้
จักไผสิเอา จักไผสิเอาอิหยังก็บ่มี
นี่บ่น้อง
เอ้า
ถ้าเมียอย่าลืมพวกอ้ายเด้
มันงามแต่เฮือนแต่อิหยังก็บ่มีอยู่เฮือนก็คือเก่าหั้นไผสิเอาไผสิมัก
โอ้ว่าก็ซอยกัน
มีเด้ในตัวของเจ้าเด้มีอยู่หนึ่งน้ำใจ
ซอยกัน
เนาะจิตใจเจ้างามบริสุทธิ์เนาะ จักมื้อมันต้องมีเนาะ
บ่เกียจคร้าน
อืม
พาลูกเมียเฮ็ดสร้าง
อืม
นะบ่มีไผดอกที่มีมาแต่เกิด
อืม
เนาะ
โดย
ค่อยสร้างค่อยสาไป
พากันเฮ็ด
โดย
บ่ต้องดูถูกตัวเองหลายเดะเนาะต้องเข้มแข็งไว้หั้นแหละเนาะคือร่างกายเจ้านี่
โดย
<laughs> ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับน้องศรอีกต่อไปเนาะว่าน้องศรเพิ่นสิได้ สร้างสาพัฒนาทางด้านครอบครัวหรือว่าสร้างสาพัฒนาทางด้านเรือนชานได้ส่ำใดเนาะฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องเพิ่นต่อไปเนาะทางเราสามก๊กสามเขยก็สิคอย ซัปพอร์ตหรือว่าดูแลน้องเพิ่นอย่างเต็มที่ในนามสะพานบุญพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ตอนนี้ก็ในนามสิอ้ายน้องแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะดูแลซึ่งกันและกันเนาะน้องเนาะ
โดย
ไปซะเนาะบ่สุผู้สุคนลำลากันคลิปนี้เพียงส่ำนี้ก่อนพบพ้อกันอยู่ พู้นแหละเนาะทาง เฮาสิไปก็คือไปเยี่ยมทางอ้ายของน้องศรเพิ่นสิได้เยี่ยมหรือบ่หรือว่าจั่งใดติดตามกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ สวัสดีกันเบิดสุผู้สุคนเด้ออยู่ดี
สบายดี
สวัสดีหมดทุกคน
มีแรงสุขร่ำรวยเด้อพี่น้อง
เนาะสบายดี
สวัสดีบ๊ายบายพี่น้องเอ้ยเนาะ